โอเคครับมาวันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับกับคลิปแนะนำหนังสือบน shelf ผมนะสาเหตุที่ผมไม่ได้อยากทำคลิปนี้มากขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผมกลัวว่าบางทีผมมาแนะนำหนังสือบน shelf เนี่ยแล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าผมรับเงินสปอนเซอร์มาแล้วก็เอามาขายหนังสือนะครับนะจริงๆมันไม่ใช่เลยเพราะว่าหนังสือทุกเล่มในนี้เนี่ยอันนี้เคลียร์ก่อนนะสาบานได้เลยนะครับว่าหนังสือตรงนี้ทุกเล่มนะครับผมได้มาเองนะหรือว่าซื้อมาเองอย่างเล่มนี้เนี่ยผมได้มาจากที่มหาลัยเขาโละหนังสือนะครับก็เลยขอเข้ามาเป็น prop ตั้งในห้องเฉยๆนะครับส่วนเล่มอื่นเนี่ยซื้อเองทุกเล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้สบายใจได้เลยว่าถ้าเล่มไหนผมชม ผมชมเพราะว่าผมอ่านแล้วชอบจริงๆแล้วรู้สึกว่ามีสาระนะครับน่าบอกต่อก็เลยแนะนำนะครับไม่ได้รับเงินส่วนเล่มไหนที่ผมไม่ได้พูดก็อาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามีเล่มอื่นที่ดีกว่านะครับเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนที่ฟังรีวิวคลิปนี้เนี่ยจะได้สบายใจได้เนาะไอคลิปรีวิวที่มีคนจ้างเนี่ยมันมีเยอะแล้วนะครับเอาให้มันเป็นคลิปแท้ๆบ้างสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็นเราไล่ลำดับนะครับจากหนังสือที่คิดว่าควรจะเริ่มอ่านสำหรับคนที่ เริ่มลงทุนนะครับหรือว่าเริ่มสนใจเรื่องการเงินแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะหาหนังสือมาเพิ่มความรู้นะสำหรับเล่มที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็นเล่มนี้ก่อนนะครับนะ เล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า one hundred Baggers นะครับอ้อหนังสือทุกเล่มที่ผมพูดในนี้ผมไม่มีลิงก์ขายของให้นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนว่ามาโปรโมทอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบเล่มไหนนะครับแคปหน้าจอไปแล้วก็ไปหาซื้อได้เองนะถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคือซื้อออนไลน์ถูกกว่านะครับนะงานหนังสือก็ยังแพงกว่าซื้อบนออนไลน์นะอันนี้พูดตามตรงเลยนะครับอันนี้เนี่ยเล่มแรกนะครับคือ one hundred Baggers นะครับเล่มนี้เนี่ยสักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนต้นเนี่ยเขาจะพูดเกี่ยวกับ mindset ก่อนว่าแบบเอ้ยเราถ้าเกิดเราอยากลงทุนเนี่ยจะต้องมีวิธีการคิดแบบไหนนะครับมองธุรกิจแบบไหนเช่นสมมุติว่าคุณอยากที่จะซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยคุณควรที่จะไปดูตัวธุรกิจก่อนว่าเขาหาเงินยังไงนะครับแล้วก็พอหาได้เนี่ยคุณก็แค่ซื้อแล้วก็ถือไปนะครับเนาะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยจุดประสงค์ของเขาเนี่ยคือถือหุ้นให้ได้ one hundred baggers นะครับ one hundred baggers เนี่ยมันแปลว่าหนึ่งร้อยเด้งเนาะก็คือซื้อหุ้นแล้วก็เติบโตไปหนึ่งร้อยเท่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าแล้ววิธีแบบไหนที่คุณจะถือหุ้นให้ได้หนึ่งร้อยเด้งนะครับเนาะก็อธิบายไปครับว่าต้องหาหุ้นที่มี Twin Turbo อ่ะคุณก็ไปดูว่า Twin Turbo เกี่ยวกับอะไรเนาะอย่างเช่นคุณต้องไปดูว่าหุ้นตัวไหนที่มันมี growth เยอะๆไหมอ่ะบางตัวหุ้นมี growth เยอะก็ยังไม่พอเพราะว่าต้องดูด้วยว่าตลาดให้ราคากับหุ้นตัวนั้นหรือเปล่านะสาเหตุที่ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า มันอ่านง่ายนะครับไม่ค่อยแทบจะไม่มีศัพท์ที่เป็นเทคนิคอลเลยนะครับไม่มีแบบศัพท์ที่เข้าใจยากๆส่วนใหญ่สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออ่านแล้วสามารถเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อได้เลยนะครับอาจจะมีบางคำที่อาจจะต้องไป search เพิ่มเติมบ้างแล้วก็ข้อดีเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีหน้า dead air เท่าไหร่นะครับเนาะสาเหตุที่ส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำหนังสือต่างประเทศเนี่ยเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมเริ่มอ่านหนังสือของไทยมาก่อนนะครับแล้วผมรู้สึกว่าหนังสือไทยหลายๆเล่มเนี่ยมันมี dead space เยอะนะครับพวกแบบ เขียนไปแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นรูปที่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มาเท่าไหร่เหมือนใส่ให้แบบ ให้หน้ามันดูเยอะๆอะครับผมรู้สึกว่าเหมือนมันเอาเปรียบคนอ่านไปนิดนึงเนาะซึ่งหนังสือต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะแบบเต็มๆนะครับเนื้อหาจะเต็มๆเนาะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยข้อดีก็คือเขามีบอกชื่อหุ้นให้ด้วยนะครับว่าโอเคหุ้นแบบไหนที่เคยเป็นหุ้นลอยเด้งมาแล้วเนาะถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับก็มีประโยชน์นะเพราะว่าสมมติว่าบางคนเนี่ยไปอ่านหนังสือเล่มอื่นๆก็อาจจะฟุ้งๆเฟ้อๆนะครับเพราะว่าอ่านแล้วก็มีแต่หลักแนวคิดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปปรับใช้กับ การลงทุนจริงๆยังไงถูกไหมการที่เพื่อนๆเนี่ยได้ชื่อหุ้นมาเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าอ๋ออย่างสมมติอ่ะผมยกตัวอย่างเป็นหุ้นเอ่อเชฟรอนอย่างเงี้ยอ่ะหุ้นเชฟรอนเชฟรอนเขามีโมเดลธุรกิจยังไงทำให้เขาเป็นหุ้นร้อยเด้งได้นะครับหรือว่าอ่ะหุ้นโคคาโคล่าหุ้นโค้กเงี้ยก็มีในรายชื่อหุ้นร้อยเด้งมันจะให้เป็นรายชื่อแบบนี้เลยเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เหมาะกับการเริ่มต้นอ่านนะครับเริ่มต้นอ่านเนาะเป็นหนังสือที่ดีเลยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับผมได้มาสามร้อยประมาณสามร้อยบาทนะครับจากคีโนะนะครับออนไลน์น่าจะถูกกว่านี้นะครับนะก็ลองไปตามกันได้นะครับอ่ะหลังจากจบเล่มนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าเล่มที่สองที่ผมแนะนำนะครับเป็นเล่มนี้ครับ อ่าเป็น One Up on Wall Street นะครับของคุณปีเตอร์ลินช์นะครับอ้อแป๊บนึง เล่มนี้ของคนที่ชื่อว่าอ่าคริสโตเฟอร์ ดับเบิลยู เมเยอร์นะครับอ่าเผื่อใครๆอ่าสนใจเอาไปดูกันได้เนาะโอเคนะครับอ่าแล้วก็เล่มนี้เนี่ยของปีเตอร์ลินช์นะครับคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดังนะครับเป็นผู้บริหารกองทุนอยู่ Fidelity นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะก็อ่าเป็นหนังสือที่เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับไอ้เล่มเมื่อกี้นะครับนะบางคนเนี่ยหรือว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็แนะนำเลยว่าเออถ้าเกิดเราอ่านเล่มนี้ก็ลองอ่านเล่มนี้ไปด้วยนะครับมันจะเหมือนกับ มันเสริมกันพอดีนะครับเนาะแต่ว่าคนเขียนคนละคนกันนะนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะแนวคล้ายๆกับอันนี้นะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดเราอยากที่จะลงทุนเนี่ยคุณไม่ต้องไป แบบเทคนิคเยอะก็ได้นะครับบางทีเนี่ยไอ้พวกนักการเงินที่พูดศัพท์กันยากเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกนะครับแค่มีเครื่องมือเยอะแล้วก็มีศัพท์ที่พูดแล้วดูเท่ดูยากเฉยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านทั่วไปแบบเราเนี่ยก็สามารถลงทุนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนาะแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่ ไม่รู้นะครับว่าจะต้องใช้หุ้นกี่ตัวใส่เข้าไปในพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็ตอบคำถามได้ดีนะครับเพราะว่าคุณปีเตอร์ลินช์เนี่ยเขามีหุ้นในพอร์ตนะครับเคยถึงจุดหลักพันหุ้นก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เล่มนี้เนี่ยได้หลักแนวคิดค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ยกเคสค่อนข้างดีนะครับอ่าคุณปีเตอร์ลินช์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่อธิบายหุ้น หก ประเภทขึ้นมาด้วยเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดก่อน นะครับเอ่อไม่รู้ว่าอยู่สักหน้าในนี้นะครับนะเขาก็จะอธิบายว่าเออในตลาดหุ้นเนี่ยเราสามารถจำแนกหุ้นได้เป็น หก ประเภทนะครับ เช่น หุ้นโตไวหุ้นโตช้า หุ้นแข็งแกร่งถูกไหมครับอ่ะหุ้นกลับตัวใช้ turn around นะครับหุ้น asset play นะครับแล้วก็ หุ้น cycle นะครับก็คือหุ้นวัฏจักรนะบางคนที่ลงทุนมาสักระยะเนี่ยก็จะได้ยินหุ้นประเภทพวกนี้นะครับซึ่งถามว่ามาจากไหนก็คือมาจากลุงคนนี้นะครับคุณปีเตอร์ลินช์เนาะเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับนะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบหนังสือแนวที่แบบไม่ได้ซับซ้อนมากเกินนะครับก็ลองดูเล่มนี้ก็ได้ เล่มนี้เนี่ยจะราคาแพงกว่าเล่มเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับอันนี้ผมได้มาประมาณห้าร้อยบาทนะครับน่าจะ ถ้าซื้อตอนนี้น่าจะถูกกว่านี้นะเพราะว่ามันออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็เล่มนี้เนี่ยจะมีข้อเสียที่ต่างจากเล่มนี้นิดนึงนะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยมันจะ มีศัพท์เฉพาะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเช่นคำว่า yield พวก dividend อะไรพวกนี้นะครับ growth stock อะไรพวกนี้มันก็อาจจะต้องเอาศัพท์บางคำเนี่ยไป search เพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร จะเริ่มอ่านเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มที่เล่มนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเล่มนี้เนี่ยมีคนแชทเข้ามาหลังบ้านผมนะครับใน ไอ จี เนาะว่าเอ้ยพี่เล่มนี้มันไม่ใช่เล่มเหมือนแบบ อี พี หนึ่งนะครับเล่มนี้มันเป็นเหมือนกับ อี พี สอง แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เริ่มต้นแล้วมาอ่านเล่มนี้เลยเนี่ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางตอนที่ย่อยยากนิดนึงเนาะถ้าเกิดเราอยากที่จะเริ่มต้นแล้วสนใจคุณปีเตอร์ลินช์เนี่ยก็ลองไปดู อี พี หนึ่ง ได้รู้สึกว่าจะชื่อเลินเลินอะไรสักอย่างหน้าปกคล้ายๆกันมันจะเป็นแถบเขียวๆนะครับนะแต่ผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับสองเล่มนี้นะครับใครที่ชอบลงทุนสไตล์แบบง่ายๆบ้านๆแล้วก็ค่อนข้าง match กับเนื้อหาช่องนี้ก็ลองดูสองเล่มนี้ได้นะครับเนาะหลังจากที่จบสองเล่มนี้แล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นเล่มนี้นะครับของ Warren Buffett นะคือ จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือของ Warren Buffett เนี่ยผมอ่านเยอะมากนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ผมได้มาฟรีนะครับหรือว่าไปยืมที่มหาลัยอ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยใน shelf ผมก็จะมีแค่เล่มเดียวก็คือเล่มที่ชื่อว่า Interpretation of Financial Statement นะครับเล่มนี้เนี่ยผมได้มาเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับไปซื้อที่เดอะมอลล์งามวงวานซึ่งข้อเสียเนี่ยคือราคามันค่อนข้างแพงนะแล้วก็ผมว่าคุณภาพกระดาษกับคุณภาพหน้าปกอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มกับราคาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีทำเล่มนี้มาใหม่นะครับเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะมันจะหน้าปกสีดำๆแล้วก็เป็นหน้าวอร์เรน บัฟเฟตตรงกลางแล้วก็เป็นกรอบสีส้มๆนะครับลองไปหาอ่านได้ซึ่งราคาเนี่ยมันถูกกว่าเล่มเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยเกือบครึ่งเลยนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับแบบเล่มนี้เนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทนะครับภาษาไทยน่าจะสองร้อยกว่าบาทนะครับนะเล่มนี้เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่อง งบการเงินนะครับแบบสองเล่มเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับวิธีการเลือกธุรกิจเนาะสมมุติว่าเราอยากที่จะเลือกระหว่างหุ้นรถยนต์กับหุ้น อ่าคอมพิวเตอร์แบบนี้เราจะเลือกอะไรดีนะครับเนาะสมมุติว่าเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะเจอหลายบริษัทนะครับเช่นในรถยนต์เนี่ยมันก็มีอะไร Ford นะครับ Great Wall Motor ใช่ไหมครับ บี วาย ดี นะครับ Chrysler นะครับอ่ะก็ว่าไปเยอะแยะนะเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเล่มที่มาอธิบายนะครับว่าโอเคแล้วถ้าเกิดเราจะต้องเลือกแล้วเนี่ยว่าจะลงทุนในหุ้นไหนเนี่ยแล้วเราต้องดูในงบการเงินเนี่ยเราควรที่จะดูส่วนไหนของงบการเงินบ้างเนาะอย่างเช่นเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคุณต้องระวังพวกธุรกิจรถยนต์นะเพราะว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างหรือว่า CAPEX เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอ่ะคุณก็ต้องไปอ่านว่าเอ้ยไอ้ CAPEX มันคืออะไรวะหรือว่าบางคนเนี่ยก็อ่ะหรือว่าบางหน้าเนี่ยก็จะอธิบายนะครับว่า เอ้ยถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีกำไรน้อยแปลกๆอย่างเช่นหุ้น Amazon อ่ะหุ้น Amazon คนก็ชอบเยอะใช่ไหมครับในคอมเมนต์เนาะคุณก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย Amazon เนี่ยกำไรมันบางเพราะอะไรอ่ะคุณก็จะไปเจอว่าอ๋อไอ้หุ้น Amazon เนี่ยมัน ไปจ่ายเงินกับค่า อาร์ แอนด์ ดี เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบริษัทนี้เนี่ยเขาไม่ได้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยจริงๆแล้วกำไรอาจจะมากกว่านี้ก็ได้อ่ะคุณก็อ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยก็จะได้พวกแนวคิดไปนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยเขาจะอธิบายคุณนะครับตั้งแต่บรรทัดแรกของงบการเงินเลยซึ่งข้อเสียนิดนึงแล้วกันนะคือ เล่มนี้เนี่ยเขาจะยกตัวอย่างงบการเงินเป็นงบการเงินที่เป็นมาตรฐานบัญชีของฝั่งอเมริกานะครับพวก ยู เอส GAAP นะครับซึ่งในไทยเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานบัญชีของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาอาจจะมีความต่างกันนิดนึงละกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยเล่มนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาลงทุนกับหุ้นไทยบางทีมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีไม่ใช่หนังสือที่ดีสำหรับคนที่เริ่มอ่านหนังสือนะครับแต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีสำหรับคนที่อ่านแบบภาพกว้างมาแล้วถึงจุดที่จะต้องเริ่มลงอ่านงบการเงินแล้วผมว่าเล่มนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับกับ Warren Buffett and the Interpretation of Financial Statement นะครับเนาะก็เป็นเล่มอีกเล่มหนึ่งที่ดีนะครับอ่านซื้อภาษาไทยก็ได้ราคาไม่แพงนะครับเนาะแล้วก็ทีนี้เนี่ย พอคุณอ่านประมาณนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะสามารถเลือกหุ้นได้แล้วนะครับเลือกหุ้นได้เลยนะผมว่าสามเล่มเนี่ยเพียงพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเสริมความรู้เพิ่มเติมนะเอาแบบอยากเพิ่มไปอีกนะครับผมแนะนำเป็นในเชลฟ์นี้นะครับก็จะเป็นหนังสือของคุณเรดาริโอนะครับเล่มนี้นะเอาเล่มนี้นะเล่มนี้เนี่ยชื่อว่า The Changing World Order ของ Ray Dalio นะครับ Ray Dalio เนี่ยเขาก็เป็นผู้จัดการกองทุนเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Peter Lynch เลยนะ Peter Lynch เนี่ยอยู่บริษัท Fidelity นะครับอันนี้อยู่ Bridgewater นะครับก็ใหญ่นะครับใหญ่จริงๆนะครับเก่งแน่นอนนะคนนี้คือเล่มนี้เนี่ยเขาจะอธิบายว่าประเทศหนึ่งเนี่ยจะ รุ่งเรืองหรือว่าล่มสลายได้ยังไงนะครับเขาก็จะอธิบายอธิบายไปนะครับว่าประเทศหนึ่งเนี่ยมันมีหก stage นะครับอ่ะ stage แรกเป็นยังไงสักพักหนึ่งพอประเทศโตแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงของอ่าช่วงเสื่อมถอยนะครับเพราะว่าประเทศหนี้เยอะเกินอ่ะหนี้เยอะเกินเสร็จมีความห่างของชนชั้นนะครับอ่ะคนรวยก็รวยชิบหายคนจนก็ไม่มีจะกินนะครับมันก็เกิดความบาดหมางกันไปเรื่อยๆมันก็ต้องเกิดสงครามกลางเมืองไปอ่ะคุณคุณไหมเหมือนประเทศแถวนี้ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพื่อนๆอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะเริ่มลงทุนในประเทศไหนอย่างเช่นเพื่อนๆต้องตัดสินใจว่าจะลงทุนในอเมริกาจีนหรือว่าอินเดียดีอย่างเงี้ยจะเลือกประเทศไหนดีอ่ะเรารู้หนังสือเล่มนี้ปุ๊บเราก็จะพอรู้ว่าอ๋อ อเมริกาตอนนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ในจุดที่ ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเนาะเพราะว่าหนี้สาธารณะเขาก็เยอะใช่ไหมครับอ่ะประเทศเขาก็เริ่มมีความห่างของอ่าความรวยความจนค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีเรื่องของอ่าคอนฟ lict เยอะนะครับเรื่องของความบาดหมางเยอะเช่นถ้าเกิดใครที่ชอบโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็จะโดนคนชอบไบเดนชอบกามาลาเกลียดเลยนะครับใครที่อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ ก็สำหรับใครที่ศึกษาสามเล่มนั้นเสร็จแล้วแล้วอยากที่จะเข้าใจในมหภาคนะครับเป็นแบบแนวประเทศไหนมาแรงอย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์แต่ข้อเสียของหนังสือเล่มนี้นะครับผมให้สามเรื่องนะครับอย่างแรกเนี่ยคือเนื้อหามันค่อนข้างอ่านยากนะครับอ่านยากเลยอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับผมว่ามันก็ยังอ่านยากอยู่ดีนะเพราะว่าศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องของธุรกิจไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องของหุ้นเลยเล่มนี้คือ นอนขึ้นหิ้งแน่นอนนะครับคืออ่านไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือ ราคาค่อนข้างแพงนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเลยนะครับค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยคือ เอ่อมันจะมี part บาง part นะครับกลางๆเล่มที่ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันค่อนข้างหนักนะครับหนักหัวเลยคือส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือพวกนี้ผมจะเอามาอ่านก่อนนอนนะครับซึ่งเนื้อหากลางๆเนี่ยมันอาจจะอ่านไม่ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครที่อยากที่จะอ่านเล่มนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อเป็นเล่มแรกๆเท่าไหร่นะครับเนาะก็ลองดูเป็น choice กันได้นะครับกับ Ray Dalio นะครับ The Changing World Order นะครับแค่ไปเลือกซื้อได้นะครับเนาะก็สำหรับผมเนี่ยหนังสือที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนตอนนี้เนี่ย plan ที่ผมจะเก็บหนังสือเพิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกอ่าซีรีส์ของชาลีมังเกอร์นะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นของคุณโบเกิลอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอ่านหนังสือพวกนี้แล้วเหมือนมันไม่ค่อยสนุกแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือลงทุนเนี่ยพออ่านไปถึงจุดๆนึงเนี่ยมันจะเริ่มเนื้อหาวนๆแล้วนะอย่างเช่น สมมุติว่าผมอ่านเล่มนี้มาแล้วนะครับอ่านเล่มนี้แล้วแล้วผมมาซื้อเล่มนี้อ่านเนี่ย ผมอาจจะเจอเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่มอีกครึ่งนึงเนี่ยอาจจะถูกพูดไปแล้วในอีกเล่มนึงนะครับยิ่งคุณอ่านไปเยอะเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งซ้ำๆเยอะขึ้นนะตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมแอบเบื่อนิดนึงก็เลยย้ายมาอ่านเป็นพวก annual report แทนนะครับนะซึ่งในไทยเนี่ย พวก annual report เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือเหมือนกับหนังสือนะครับที่บริษัทเนี่ยจะทำออกมาให้กับผู้ถือหุ้นนะครับจริงๆแล้วใครก็เข้าไปอ่านได้เนาะว่าแบบเอ้ยปีนี้บริษัทเป็นยังไงบ้างซึ่งถามว่าคุณอ่านเล่มนี้แล้วได้อะไรนะครับคุณก็จะเข้าใจตัวธุรกิจมากขึ้นนะว่าเอ้ยสมมติคุณถือหุ้น Microsoft แบบเนี้ยตอนนี้ Microsoft ขายสินค้าอะไรบ้างตอนนี้ Microsoft กำลังตั้งเป้าที่จะไป ทำธุรกิจอะไรนะครับ แล้วตอนนี้อะไรที่เป็นความน่ากังวลของหุ้น Microsoft พวกเนี้ยซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยคุณไปซื้อหนังสือพวกนี้อ่านจะไม่เจอนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะไม่ได้มาเจาะหุ้นรายตัว ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมีความรู้แบบเจาะลึกแต่ละอุตสาหกรรม เจาะลึกเจาะลึกแต่ละหุ้นนะครับ ก็แนะนำให้ไปโหลดพวก annual review เอ้ย annual report มาอ่านดีกว่า ซึ่งของไทยเนี่ยจะเรียกว่า ห้าสิบหกขีดหนึ่ง report นะครับ ส่วนของอเมริกาเนี่ยจะเรียกว่า เท็น เค report เนาะ ก็เป็นเอกสารที่ดีนะครับ ข้อดีคือมันฟรีนะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือ มันอ่านไม่สนุกเลยนะครับ มันจะเป็นศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่มีใครมาทำภาษาไทยแปลให้แน่นอนนะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยมันมีแต่ text แบบนี้ล้วนๆนะครับนะ อันนี้เป็น อ่า report ของ McDonald ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ เข้าใจค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากที่จะอ่านแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำให้อย่างน้อยอ่านพวกไอ้หนังสือหุ้นเริ่มต้นก่อนดีกว่า แล้วค่อยโหลดแบบนี้มาอ่านนะครับ ก็จะเข้าใจวิธีการเลือกหุ้นนะครับ เข้าใจตัวงบการเงินนะครับ แล้วก็เข้าใจตัวธุรกิจตัวนั้นมากขึ้นนะครับ อันนี้คือฟรีนะ ฟรีนะครับเนาะ ก็ สรุปแล้วเนี่ยหนังสือที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับ เล่มไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะครับ แต่แค่อาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นอย่างพวกหนังสือของลงทุนแมนเนี่ยก็เป็นหนังสือที่อ่านก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ช่วยเรื่องลงทุนมากขนาดนั้นนะสำหรับผมนะครับ ก็อ่านเพลินๆเป็นนิทานก่อนนอนอะไรอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับเนาะก็คร่าวๆประมาณนี้ใครสนใจก็ลองไปหาอ่านได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วอยากเริ่มลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยผมแนะนำให้อ่านแล้วเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะดูว่าเอ้ยหุ้นอเมริกาอยู่บนยอดดอยแล้วนะครับ หุ้นไทยขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ลงทุนเลยอยู่ดีนะ อาจจะลงทุนสักหนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท ห้าร้อยบาท ไม่เป็นไรนะครับ เอาเงินของเราเนี่ยใส่ลงไปลงทุนก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เริ่มลงทุนเนี่ย คุณก็จะไม่อินนะครับ คุณก็อาจจะศึกษาแบบไม่ได้ตั้งใจมากขนาดนั้น พอเราเริ่มมีเงินเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มใส่ใจมากขึ้น อาจจะตื่นเช้ามาดูพอร์ต ตื่นเช้ามาตามข่าวหุ้นตัวนั้น ผมว่าตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยศึกษาหุ้นได้เร็วมากขึ้นนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ